ทิ้งดีกว่า เก็บไว้ก็สู้ของลุกไม่ได้หรอก
เอ้าเดี๋ยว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 เจแปนจะปาของเล่นทิ้งทำไมล่ะครับ
ท่านเทวดาได้โปรดส่งพระราชามาให้พวกเราด้วยเถิด
นั่นคือพระราชาของพวกเจ้า
วันนี้เสนอตอน กบเลือกนาย
ลูกข่างอันใหม่ของลูกอะเจ๋งมาก ของพวกเราอะสู้ของลูกไม่ได้เลย
โอ้ยอยากได้
กลับบ้านไปไปให้แม่ซื้อใหม่ให้ดีกว่า
ทิ้งดีกว่า เก็บไว้ก็สู้ของลุกไม่ได้หรอก
เอ้าเดี๋ยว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 เจแปนจะปาของเล่นทิ้งทำไมล่ะครับ มันพังแล้วเหรอ
ยังไม่ได้พังแต่อยากได้อันใหม่
ก็คือของรุ่นเราอะมันเป็นรุ่นเก่าแล้วของรุ่นลูกอะมันเป็นรุ่นใหม่ รุ่นเราอะมันสู้รุ่นลูกที่เป็นรุ่นใหม่ไม่ได้เลย
อืมคืออยากได้ของเล่นใหม่ ก็เลยจะเอาของเก่าไปทิ้งว่างั้นเถอะ
ครับ
เราว่าอย่าทิ้งเลย น่าเสียดายออก อันเก่าเรายังเก็บเอาไว้อยู่
อืม เอางี้ เดี๋ยวพี่เล่านิทานให้ฟังเรื่องหนึ่งแล้วกัน และเดี๋ยวเล่าจบ ค่อยตัดสินใจอีกทีว่าจะทิ้งหรือว่าไม่ทิ้งอีกทีนะ มา นั่งเลยครับ นิทานเรื่องนี้มันมีอยู่ว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกบฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ในบึงใหญ่อย่างอิสระและมีความสุขเรื่อยมา อยู่มาวันหนึ่ง พวกกบได้มานั่งล้อมวงคุยกัน ต่างปรึกษากันว่าการอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่น่าจะมีพระราชาปกครอง นอกจากจะทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว ยังช่วยคุ้มครองอันตรายให้กับพวกกบได้อีก
พวกเราไปขอพรจากเทวดาให้ส่งราชามาให้พวกเราดีกว่า
กบทั้งหลายต่างก็เห็นด้วย จึงพากันไปขอพรจากเทวดาให้ช่วยส่งพระราชามาให้
ท่านเทวดาได้โปรดส่งพระราชามาให้พวกเราด้วยเถิด
ได้โปรดท่านเทวดา
ได้โปรดเถิดท่านเทวดา
เทวดาทนฟังคำพูดอ้อนวอนของกบทั้งหลายไม่ได้
ได้โปรดส่งพระราชามาให้พวกเราด้วยเถิด
จึงปรากฏกายขึ้นแล้วเสกซุงท่อนใหญ่ให้แก่บรรดากบ
ได้โปรดเถิดท่านเทวดา
นั่นคือพระราชาของพวกเจ้า
พวกกบทั้งหลายได้เห็นซุงท่อนใหญ่ก็ต่างพากันดีใจและให้ความเคารพท่อนซุงนั้น ต่อมาไม่นานมีกบตัวหนึ่งใจกล้ากระโดดขึ้นไปเกาะบนท่อนซุงใหญ่ กบตัวอื่นๆเห็นว่าพระราชาของตนไม่ว่าอะไรก็พากันกระโดดขึ้นไปบ้างอย่างหมดความยำเกรง
พระราชาองค์นี้วันๆไม่ทำอะไรได้แต่ลอยไปลอยมา
พวกกบจึงพากันไปร้องขอเทวดา
ท่านเทวดาได้โปรดส่งพระราชาองค์ใหม่มาให้พวกเราได้เถิด ท่านเทวดาได้โปรดส่งพระราชาองค์ใหม่มาให้พวกเราได้เถิด ท่านเทวดาได้โปรดส่งพระราชาองค์ใหม่มาให้พวกเราได้เถิด
ได้คืบเอาศอกจริงๆเลยนะพวกเจ้า
เทวดาเห็นว่าพวกกบทำแบบนั้นจึงโกรธพวกกบที่ไม่รู้จักพอใจในความเป็นอยู่ที่แสนสุขสบายของตน คราวนี้เลยส่งนกกระสาไปแทนท่อนซุง
กบพวกนี้มันน่าอร่อยจริงๆ
เมื่อนกกระสาลงไปก็จับพวกกบกินเป็นอาหาร เจ้ากบกระโดดหนีกันไปคนละทิศคนละทาง เมื่อได้รับความเดือดร้อนพวกกบที่เหลือจึงพากันร้องขอพระราชาองค์ใหม่จากเทวดาอีกครั้ง
ท่านเทวดาได้โปรดส่งพระราชาองค์ใหม่มาให้พวกเราได้เถิด
พระราชาองค์ใหม่จับพวกเรากินจะหมดอยู่แล้ว
เมื่อเจ้าไม่พอใจสิ่งที่มีอยู่ เจ้าก็ต้องอยู่กับสิ่งนี้ไปซะ
เมื่อไม่รู้จักพอใจในสิ่งที่มีอยู่ เจ้ากบทั้งหลายจึงทำได้เพียงก้มหน้ารับชะตากรรมของตนต่อไป
ข้าจะกินเจ้าให้หมดเลยเจ้ากบพวกนี้
เด็กๆลองบอกพี่มาสิครับว่าที่กบต้องคอยหนีนกกระสาหัวซุกหัวซุนเนี่ยไปตลอดชีวิตเพราะอะไรครับ
ไม่พอใจในสิ่งที่มีอยู่ครับ
ถูกต้องแล้วครับเพราะฉะนั้นน้องๆลองคิดดูนะว่าถ้าเอาของเล่นไปทิ้งแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ซื้อของเล่นชิ้นใหม่มาให้จะทำยังไง แล้วถ้ามันออกรุ่นใหม่มาอีกไม่ต้องคอยตามซื้อไปตลอดเลยเหรอ
ก็จริงอย่างที่พี่โบพูดนะครับ
ใช่ไหมล่ะครับซัน
ครับ
พ่อแม่เนี่ยต้องลำบากนะกว่าจะหาเงินมาซื้อของเล่นให้เราได้เพราะฉะนั้นพวกเราควรจะยังไงครับ
รู้จักพอใจในสิ่งที่ตนมี
รู้จักพอใจสิ่งที่ตน
เยี่ยมมากเลยครับเพราะฉะนั้นของเล่นที่มีอยู่เนี่ยเราเล่นไปก่อนนะไว้พังแล้วค่อยไปคิดอีกทีว่าจะซื้อของใหม่ดีหรือเปล่าถึงตอนนั้นนะพี่ว่าออกมาใหม่หลายรุ่นแล้วแหละ
งั้นเรามาเล่นกันเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเราใช้อันเก่าก็ได้จะได้เท่าเทียมกัน
เอาสิ ถ้าลุกใช้อันเก่าเนี่ย พวกเราไม่แพ้แน่นอน
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเลย
อ้าวก็มาเด้โธ่กลัวที่ไหนอะ ไหนขอดูหน่อยเสียกันนักเหรอ ขอชมหน่อยเด้ขอชมหน่อยเด้ ลุกลุกลุก พี่ขอยืมเล่นลองเล่นอันหนึ่งได้ไหมเห็นมีหลายอันน่ะพี่เห็นแล้วคิดถึงสมัยเด็กๆอ่ะสมัยก่อนพี่เก่งมากเลยนะอยากให้พี่โชว์เปล่า
ได้เลยครับ
เอ้าพี่ขอเล่นอันหนึ่งเนี่ย
ได้เลยครับ
โอ้ยขอบคุณมากลูกไปไปไปเล่นกับเพื่อนไป เฮ้ยหน้าตาไม่เห็นเหมือนสมัยเราเลยอ่ะมันมันเล่นยังไง
พยัญชนะ ในอักษรไทย มีพยัญชนะตัวหนึ่ง ที่ทำให้ทุกคนมีความสุข ก็คือพอผ่าน ถ้าเรารู้จักคำว่าพอชีวิตเราจะมีความสุขมากขึ้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม พอใจในสิ่งที่ตนมียินดีในสิ่งที่ตนได้หากชีวิตของเรามีมากจนเกินไป เราจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำไป ว่าเราต้องการอะไรอีกมีบทกลบทกลหนึ่งที่สอนเรื่องนี้เอาไว้ว่าบางครั้งเรามองหาสิ่งที่ขาดจนพลาดสิ่งที่มีและบางครั้งเราก็เฝ้าหาสิ่งที่ดี จนสิ่งที่มีนั้นหายไป อย่าทำให้สิ่งที่เรามีอยู่นั้นหายไป จากชีวิตที่ไม่รู้จักพอเจริญพร